สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ Channel ของผมอีกครั้งนะครับ โดย part นี้นะครับจะเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ ที่ผมทำเกี่ยวกับ Lazada Affiliate Program นะครับ โดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คือวิธีดูว่ายอดค่าคอมมิชชั่นในแต่ละวันครับ ที่เราขายได้นะครับ อย่างสมมุติเนี่ยครับ วันนี้ล่าสุดผมขายไป 45 ชิ้นได้ยอดคอมมิชชั่นมาอยู่ที่ 400 บาท เราก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าใน 45 ชิ้นเนี่ยตัวไหนมันได้ยอดค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ตัวไหนมันได้ยอดค่าคอมมิชชั่นเยอะ เราจะได้โฟกัสไปได้ครับว่าเราอยากจะขายสินค้าตัวไหนให้มันได้ค่าคอมมิชชั่นสูงๆนะครับ โดยนะครับผมจะพามาสอนนะครับ ก่อนอื่น step แรกคือให้ทุกท่านเข้าที่หน้า Lazada Affiliate Program ในหน้านี้ก่อนครับโดยในหน้า Lazada Affiliate Program ในหน้านี้ผมจะใช้ผ่านแท็บ ผ่านแล็ปท็อปนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ โดยท่านที่สามารถใช้ โทรศัพท์มือถือหรือว่า แท็บเล็ตนะครับ เข้าได้เหมือนกันครับ แต่ว่าตอนเข้าหน้า Lazada Affiliate นะครับ ต้องติ๊กเป็นแสดงผลในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ในหมวดหมู่ตั้งค่านะครับ พอท่านคลิกแล้วท่านเข้าหน้า Lazada Affiliate Program นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าเดียวกับของผมนะครับ แล้วก็ step ถัดไปนะครับ หลังเข้า Lazada Affiliate Program แล้ว ให้ท่านกดตรงนี้ครับ Report ครับ และกดตรงนี้ต่อครับ Conversion Report ครับ จากนั้นครับให้กดตรงนี้ครับ Conversion Report ครับ อันนี้จะเป็นรายการสินค้าที่ผมขายได้นะครับ โดยรายการสินค้าทั้งหมดตอนนี้ของวันนี้นะครับ จะมี 4 หน้าครับ โดยท่านสามารถเลื่อนออกไปดูได้นะครับว่ายอดคอมมิชชั่นอยู่เท่าไหร่ อย่างตัวนี้ครับให้เราดูจากตรงนี้นะครับ Total Payout นะครับ มันก็จะสรุปยอดทั้งหมดที่เราได้จากการขายสินค้า 1 ชิ้นนะครับ มันก็มี 2 บาท 2 บาท 12 บาท 3 บาท 1 บาท ปนกันไปครับ แต่ว่าตัวนี้ครับได้ 43.5 บาทครับ แล้วก็สมมุติเราอยากดูนะครับว่า 43.5 บาทเนี่ยที่เราขายไปมันคือสินค้าตัวไหนนะครับ ให้เลื่อนกลับมาอีกครั้งครับ เลื่อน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 ไปแล้วมาอยู่ตรงนี้ครับคำว่า SKU ครับ ให้เรากด Copy นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Copy มา จากนั้นนะครับ เอาเข้าไปที่หน้าเว็บ Lazada ครับ หน้าเว็บปกติเลยครับ แล้วก็กดวางลงไปนะครับ สิ่งที่เรา Copy มา มันก็จะขึ้นเลขรหัสครับ อย่างตัวนี้นะครับไอยอด 43 บาทของผมที่ผมได้มาเมื่อกี้มันคือตัวนี้ครับ เลขรหัสมันก็จะบอกตัวสินค้านะครับ ก็ทุกท่านถ้าสงสัยตัวไหนว่าตัวไหนเราได้ค่าคอมเท่าไหร่ อย่างบางตัวได้ค่าคอม 50-60 บาท เราสงสัยว่ามันคือสินค้าตัวไหน ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ